สวัสดีค่ะ Honda City นะคะ วันนี้เรามาแนะนำรถยนต์ปี 09 นะคะ City คันนี้นะคะเป็นรถปี 09 ค่ะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี ตัว V นะคะ ทรงสวยค่ะ แอร์แบ็กคู่หน้า ดิสเบรกหลัง เกียร์ออโต้ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ หน้าเดิมค่ะ หลังเดิม ซุ้มซอกเดิมนะคะ เม็ดอาร์คก็อยู่ครบนะคะ สภาพโดยรวมแล้วเดิมๆเลยทีเดียวนะคะ มาในราคาตัดสดค่ะ 179,000 บาท ราคานี้ท่านใดสนใจสามารถเจรจาต่อรองได้ด้วยนะคะ สวยๆค่ะ ทรงดีนะคะ ยอดนิยมกันเลยทีเดียวนะคะ ขับขี่สบายค่ะ เครื่องยนต์นิ่งๆ สไตล์ Honda เลยทีเดียวนะคะ ภายในสวยออปชั่นครบค่ะ แต่งมาแต่พองามนะคะ ตามนี้เลย เครื่องดี เกียร์ดี ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ เบาะสวย ช่วงล่างแน่น แอร์เย็น ภาษีพรบปี 65 นะคะ เล่มครบพร้อมโอนค่ะ สนใจนี้นะคะ 179,000 บาท สามารถติดต่อเจรจาต่อรองราคานะคะ หรือว่าต้องการเดินทางไปดูตัวจริงนะคะ ก็สามารถไปดูกันได้ที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะคะ สนใจยังไงก็ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปโดยตรงได้เลยนะคะ นัดหมายเข้าไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ค่ะ แอดมินแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ